แหล่งข่าวภาษาฮิบรูรายงานว่าอิสราเอลกำลังกังวลอย่างยิ่งต่อการโจมตีเชิงป้องกันจากอิหร่าน การโจมตีครั้งใหม่ของอิสราเอลอาจเกิดขึ้นเร็วที่สุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่อิหร่านจะหันมาโจมตีอิสราเอลก่อนผ่านการซ้อมรบที่กำลังจะเกิดขึ้น อิหร่านซ้อมรบโจมตีจริงอิสราเอลระดมเครื่องบินตรวจการปกป้องน่านฟ้า
با رمز یا فاطمة الزهرا، یا فاطمة الزهرا.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางอิสราเอลกับอิหร่านตอนนี้ยังไม่มีประกาศการยุติการทำสงครามกันนะครับแต่เป็นครั้งหนึ่ง รอบนี้เป็นขีปนาวุธคาเซตนะครับพิสัยทำการ สามพัน กิโลเมตรซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดของอิหร่านท่ามกลางการซ้อมรบทางทะเลเอสเทดานะครับหนึ่งสี่ศูนย์สี่ของอิหร่านซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดครั้งแรกนับตั้งแต่ความขัดแย้งกับอิสราเอลเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนท่านผู้ฟังครับอิหร่านกำลังจัดการซ้อมรบทั้งทางทะเลและทางบกภาพขีปนาวุธข้ามทวีปที่บินอยู่บินอยู่เหนืออ่าวเปอร์เซียนั่นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบและดูเหมือนว่ามันเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเพราะว่าจากโปรไฟล์นะครับเรดาร์เทคจากเส้นทางการบินนี่แหละครับมันมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปความเร็วเหนือเสียงอิหร่านได้แจ้งให้ประเทศต่างๆที่อยู่กับติดกับอ่าวเปอร์เซียทราบนะครับว่าประเทศใดก็ตามที่สนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลืออิสราเอลในการโจมตีอิหร่านจะถูกลงโทษกลายเป็นอิหร่านเนี่ยข่มขู่ประเทศที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้นแล้วล่ะครับท่านผู้ฟังครับที่ปรึกษาทางการทหารของผู้นำสูงสุดคามาเนอีกล่าวเอาไว้นะครับว่าเรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบครั้งสุดท้ายกับอิสราเอลเราไม่ได้อยู่ในช่วงหยุดยิงแต่อยู่ในช่วงสงครามซึ่งสามารถหยุดได้ทุกเมื่อและสงครามครั้งต่อไปจะเป็นการกำหนดจุดจบของความขัดแย้งขีปนาวุธที่เราใช้ในสงครามสิบสองวันถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนปัจจุบันเรามีขีปนาวุธที่มีสมรรถนะสูงมากกว่ามากและหากศัตรูออกเผชิญภัยอีกครั้งพวกเขาจะได้เห็นความหายนะอันนี้ก็คือคำขู่ของที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ขณะเดียวกันเขายังระบุอีกนะครับว่าเราจะไม่มีเส้นแดงในการตอบโต้อิสราเอลหากพวกเขาเลือกที่จะโจมตีอิหร่านหากมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของอิสราเอลอิหร่านก็จะใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ซับซ้อนกว่าโจมตีอิสราเอลอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับแม้ว่าปฏิบัติการ Rising Lion สอง พร้อมที่จะเกิดขึ้นทุกเมื่อในในปัจจุบันอิสราเอลและอเมริกากำลังเตรียมการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายทางนิวเคลียร์และก่อขีปนาวุธข้ามทวีปของอิหร่านซึ่งแนวโน้มมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมแต่ท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่าความกังวลในเรื่องของสงครามนี่แหละครับมันกลับตกไปอยู่ที่อิสราเอลไม่ใช่อิหร่านเหมือนที่เราคิดกันแหล่งข่าวภาษาฮิบรูรายงานนะครับว่าอิสราเอลกังวลอย่างยิ่งต่อการโจมตีเชิงป้องกันจากอิหร่านนั่นหมายความว่าอิหร่านนี่แหละครับอาจเปิดการโจมตีอิสราเอลก่อนก่อนที่อิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการ Rising Lion สอง อิหร่านอาจกำลังเตรียมการโจมตีอิสราเอลแบบเชิงป้องกันก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านโดยมีรายงานนะครับว่าอิหร่านนั้นกำลังเตรียมทำสงครามอีกครั้งการโจมตีครั้งใหม่ของอิสราเอลอาจเกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมกลายเป็นว่าเหตุผลสำคัญนี่แหละครับมันเป็นการเหตุผลสำคัญที่อิหร่านนั้นจะหันมาโจมตีอิสราเอลก่อนโดยมีแนวโน้มนะครับว่าอิหร่านนั้นจะโจมตีอย่างเด็ดขาดตั้งแต่เริ่มต้นของความโจมตีครั้งใหม่แนวความคิดที่ว่านี่นะครับอิหร่านนั้นตกอยู่ภายใต้อิทธิพลการโจมตีอิสราเอลโดยผู้นำสูงสุดของ ไอ อาร์ จี ซี กล่าวว่าการกระทำใดๆที่เป็นการรุกรานหรือคุกคามโดยระบบไซออนิสต์หรืออเมริกาจะถูกตอบโต้อย่างรุนแรงเรารุนแรงยิ่งกว่าปฏิบัติการ True Promise สาม ซึ่งพวกเขาบอกว่าเสียใจอย่างสุดซึ้ง ท่านผู้ฟังครับอิหร่านยังประกาศกร้าวนะครับว่าถ้าเผื่อการโจมตีเกิดขึ้นก่อนนี่ครับอิหร่านนั้นจะทำให้อิสราเอลเป็นอัมพาตภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหากการยกระดับความรุนแรงรอบใหม่มันเริ่มขึ้นเตหะรานส่งสัญญาณชัดเจนไปยังอเมริกานะครับผ่านหลายช่องทางนะครับรวมถึงอิสราเอลนะครับว่าอิหร่านจะประกาศว่าจะโจมตีเป้าหมายสำคัญในอิสราเอลด้วยขีปนาวุธหนักเชิงยุทธศาสตร์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกของความขัดแย้งรอบใหม่และจะนำไปสู่สภาวะอัมพาตอย่างสมบูรณ์ของอิสราเอลนี่ก็คือคำประกาศกล้องของอิหร่านอีกครั้งหนึ่งต่อปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับการซ้อมรบของอิหร่านที่กำลังเกิดขึ้นและดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับมันจึงสร้างความกังวลให้กับอิสราเอลและอเมริกาไม่น้อยเช่นกันโดยมีรายงานนะครับว่าเครื่องบิน พี แปด โพไซดอนของกองทัพเรือสหรัฐและนาโต้เนี่ยครับซึ่งเป็นที่ตั้งซึ่ง เป็นเครื่องบินข่าวกรองตรวจการและลาดตระเวนนี่แหละครับถูกค้นพบขณะกำลังลาดตระเวนบริเวณชายฝั่งเลบานอนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยปล่อยขึ้นบินจากสถานีอากาศนาวีในอิตาลีซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางสำคัญของสหรัฐและนาโต้เป็นที่ตั้งของกองกำลังสหรัฐสำหรับการลาดตระเวนทางทะเลการลาดตระเวนและการส่งกำลังบำรุงทางทะเลในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนการขึ้นบินไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่นะครับมันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าอเมริกากับอิสราเอลนั้นต้องการหาความเคลื่อนไหวของอิหร่านซึ่งอาจจะโจมตี ก่อนโจมตีอิสราเอลก่อนท่านผู้ฟังครับเครื่องบินลำนี้ติดตั้งระบบ ไอ เอส อาร์ ขั้นสูงเรดาร์ เอ เอ็น เอ พี วาย สิบ และของ พี แปด เนี่ยครับสามารถติดตามเป้าหมายได้ไกลกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรและระบบ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบ เอช ดี เนี่ยครับให้ภาพความละเอียดสูงสำหรับวัตถุที่อยู่ห่างออกไปเกิน ห้าสิบห้า กิโลเมตรทำให้สามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆแม้กระทั่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆจากอิหร่านเนี่ยนะครับก็สามารถตรวจจับขณะที่เครื่องบินตรวจจับสัญญาณปฏิบัติการต่างๆได้ขณะที่เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศของนาโต้รวมถึงเซนคอมและอิสราเอลนี่แหละครับก็ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเหนือพื้นที่จอร์แดนและซีเรียแสดงให้เห็นนะครับว่าอิสราเอลและอเมริกานั้นให้ความสำคัญกับการซ้อมรบของอิหร่านในค่ำคืนนี้และกังวลว่าการซ้อมครั้งนี้เนี่ยครับอาจเป็นการโจมตีอิสราเอลก่อนซึ่งมันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาขณะที่มีการซ้อมรบกันอยู่ มันจึงอยู่ในซึ่ง มันจึงอยู่ที่อิหร่านเลยแหละครับว่าจะกล้าเปิดก่อนหรือไม่ท่ามกลางสถานการณ์สงครามรอบใหม่ที่กำลังจะปะทุขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่าอเมริกาตอนนี้ได้ย้ายระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดเนี่ยนะครับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปยังอิสราเอลอีกระบบหนึ่งนั่นหมายความว่าสหรัฐและอิสราเอลก็เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอิหร่านได้ประกาศกร้าวนะครับว่าพร้อมรับมือกับการโจมตีรอบใหม่ของอิสราเอลและขู่ว่าจะใช้ขีปนาวุธชนิดใหม่ที่พัฒนาขึ้นเองซึ่งมีศักยภาพเหนือกว่าขีปนาวุธที่ใช้ระหว่างสงคราม สิบสอง วันระหว่างสองชาติเมื่อเร็วๆที่ผ่านมาและบอกว่ามีอานุภาพรุนแรงมากกว่าหลายเท่านักขีปนาวุธที่ใช้ในสงคราม สิบสอง วันนี่แหละครับเขาบอกว่าผลิตเมื่อหลายปีก่อนวันนี้เราผลิตและครอบครองขีปนาวุธที่มีศักยภาพเหนือกว่าขีปนาวุธรุ่นก่อนมากมายหลายเท่าและถ้าศัตรูไอออนิสต์อยากเสี่ยงอีกรอบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะใช้มัน เราไม่ได้แม้กระทั่งอยู่ในข้อตกลงหยุดยิงเราเพียงอยู่ในการหยุดพักความเป็นปรปักษ์สื่อมวลชนอิหร่านนะครับรายงานนะครับว่ากองทัพเริ่มทำการซ้อมรบสองวันในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นั้นจะรวมไปถึงขีปนาวุธพิสัยไกลและก็ขีปนาวุธพิสัยกลางอีกด้วยที่ผ่านมานี่นะครับรัฐบาลตะวันตกแสดงความกังวลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับโครงการขีปนาวุธของอิหร่านนะครับว่าเป็นภัยคุกคามรวมถึงนะครับ เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในภูมิภาคแถบนี้อีกด้วย ท่านผู้ฟังครับขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆของอิหร่านนี่แหละครับที่กำลังทดสอบอยู่ในปัจจุบันและอาจใช้ในการประทะครั้งต่อไปนั้นสร้างความกังวลให้กับอิสราเอลไม่น้อย หลังจากที่อิสราเอลเนี่ยนะครับเปิดฉากโจมตีอิหร่านครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านนี่แหละครับได้เพิ่มและก็ยกระดับการโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อเป้าหมายของอิสราเอลและในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี่นะครับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านได้ประกาศนะครับว่าขีปนาวุธฟัตตาซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นแรกของอิหร่านนั้นได้ยิงออกไปแล้วและกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านกล่าวว่าการใช้ขีปนาวุธดังกล่าวนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของระบบป้องกันขีปนาวุธในตำนานของอิสราเอลนั่นก็คือระบบป้องกันไอออนโดมขีปนาวุธฟัตตานี่แหละครับที่ทรงพลังและคล่องตัวได้เขย่าที่หลบภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความแข็งแกร่งของอิหร่านไปยังพันธมิตรสงครามของอิสราเอลซึ่งยังคงจมอยู่กับความหลงผิดและกับการคาดเดาที่ผิดๆโดยระบุนะครับว่าขีปนาวุธคลาสใหม่นี่นะครับมันทำให้อิสราเอลไม่มีทางป้องกันตัวเองจากการโจมตีอย่างแม่นยำได้เลยการปรากฏตัวของฟัตตาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของอิหร่านนี่แหละครับมันกลายเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล วิธีการป้องกันขีปนาวุธแบบดั้งเดิมนี่นะครับมันจะใช้ไม่ได้ผลกับเป้าหมายดังกล่าวระบบป้องกันภัยทางอากาศทุกระบบในปัจจุบันนี่แหละครับใช้การบินเร็วกว่าเป้าหมายแต่หลักการนี้ใช้ไม่ได้กับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงการสกัดกั้นวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสิบมัคนี่แหละครับจำเป็นต้องมีระบบป้องกันที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสามสิบมัคซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในชั้นบรรยากาศเนื่องจากว่าแรงเสียดทาน การป้องกันแบบแบ่งโซนแทนระบบป้องกันเดิมเลยครับซึ่งขีปนาวุธนั้นสกัดกั้นนั้นหลายลูกจะครอบคลุมพื้นที่ที่กำหนดไว้และโจมตีภัยคุกคามเมื่อเข้ามาจึงต้องถูกสร้างขึ้นท่านผู้ฟังครับผลกระทบจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านนั้นเกินกว่าที่ชาติตะวันตกและอิสราเอลคาดการไว้ก่อนหน้านี้อย่างมากโดยฐานทัพและก็เป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญเช่นท่าเรือไฮฟาโรงกลั่นน้ำมันไฮฟานี่นะครับสนามบินเบนกูเรียนและก็สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไวส์มันได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวถึงขอบเขตการโจมตีในการประชุมสุดยอดนาโต้ครั้งต่อมานะครับว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาอิสราเอลถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงขีปนาวุธพิสัยไกลพวกนั้นทำลายอาคารบ้านเรือนไปมากมายการโจมตีด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนั้นไม่ใช่ความท้าทายสำคัญเพียงอย่างเดียวที่ระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลต้องเผชิญเนื่องจากว่าขีปนาวุธพิสัยไกลมีราคาสูงลิ่วและมีเสบียงที่มีอยู่จางจำกัดทำให้การป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องนั้นไม่มีประสิทธิภาพความรุนแรงของความเสียหายและความสามารถในการลดความรุนแรงของระบบป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลในการลดความรุนแรงการโจมตีถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหลักที่ทำให้อิสราเอลนี่แหละครับยอมรับการหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ฉะนั้นการซ้อมรบของอิหร่านในครั้งนี้นะครับจึงมีความสำคัญอย่างมาก อเมริกาและอิสราเอลตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว ถ้าเผื่ออิหร่านนี่แหละครับจะเปิดการโจมตีก่อน ขณะที่กำลังซ้อมรบอยู่ในปัจจุบันซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครับมันก็พร้อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อิหร่านอาจจะฉวยจังหวะการซ้อมรบนี่แหละครับโจมตีอิสราเอลก่อน เหมือนเหตุการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยครับกำลังวิตกกังวลอยู่ในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ